사랑해요
감사합니다
감사합니다.
เรียบร้อยจะไม่เรียบร้อย
감사합니다.
괜 찮아
คุณชื่ออะไรคะ
มณีจรัสแสงแวววับ
นามสกุลอะไรคะ
อุ้ยขอโทษ
ฮะ
หมิวพูดไปแล้วแล้วปายเพิ่งถามนามสกุล <laughs> ประวัติเหมือนเมื่อวานเลยยังไม่ได้แต่งอะไรใหม่
ผู้กำกับไปแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะ ก็คือป้านามสกุลแวววับเพราะแต่งงานกับผัวแต่นามสกุลเก่าอ่ะแซ่แต้
นี่เป็นญาติกับคริสติน่านะคะ
นี่ใช่ยูบาร่าแซ่แต้
เพราะว่าเรื่อง ประวัติส่วนตัวเขาเยอะมาก
มณีจรัสแสงเยเบล่า
แซ่แต้
นี่คือนามสกุลเก่า
แวววับด้วย
ให้ถามไหมว่าเปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นอะไร
คนบ้านไหนวะเนี่ย เดินเท้ามาจากอังกฤษมาผ่านนิ้วถุงน้ำดีที่นี่โอ้โห
ทำไมถึงเลือกโรงพยาบาลนี้นะคะ
เขาบอกว่ามันดีที่สุดในอัสคาบัน
ที่เอาอาสคาบันปะ
สั่นกันหมด
ไม่เอา
ปากแห้งมาก
ทาลิปไหมคะ วัสลีน
เอาปกติเนี่ยยายใช้นีเวียนะ ใช่ หนูลองดูนีเวียเปิดใจเขาว่ามีปิโตรเลียมปากเมาวับเหมือนนามสกุลยายเลย
ทำไมมีปิโตรเลียมอ่ะ
แบบ ก็เนี่ยทาแล้วก็เป็นนิ่วเลย <laughs> ไม่รู้เกี่ยวไหมสนูก็ ลองดูนะ จริงๆป้าก็ขอบใจนะหนูให้ข้อมูล เยี่ยมเลยป้าอุ่นใจมากๆเลยจ้า
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอชาร์จมะ
Very good
เอาจริงใช้ได้ปะเนี่ยพี่โชน
ไม่รู้ตัดออกแล้วกันออกอากาศ
ขอบคุณนะคะ
ป้าก็ดีใจที่ได้ผ่าตัดเนี่ย
แล้วก็ทำท่านี้แล้วก็หนูก็ดีใจ
ดีจริงๆฉันว่า over acting แล้วล่ะตอนนี้
จะมาเยี่ยมไข้อะไรวะ ส่วนการผ่าตัดผ่านกล้องของอะไรผ่าตัดถุงน้ำดีผ่าไม่โชนขอโทษ
ตามมากขึ้น
ญาติโอเคไหมคะ
อะไรอย่างนี้ โอเค
เหมือนมาเสิร์ฟอาหารหรือว่ามาจด
ฉันมีอะไรจะให้ดู ไปบ้าน ฉี่แตกแล้ว แอลกอฮอลิซึม ไปไหนกันหมดเนี่ยอันนี้คืออันตราย คือทำไม่ได้เราต้องมีพยาบาลอยู่ด้วยตลอด
โอเค แล้วคนไข้ ต้องลองแบบต้องดิ้นอยู่บนเตียงอะไรอย่างเงี้ย
คนไข้ดิ้นเหรอ
อันตราย
คนไข้ดิ้นด้วยเหรอ
ใช่
คนไข้ดิ้นโอ๊ยน้ำลายแค่น้ำลายสะสมสู้นะ